วันนี้เสริมสร้างจินตนาการใช่ไหมใบบัว
ใช่
วันนี้เธอทำอะไร
ระบายสี
เออเจ้ากระตัวอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์
<laughs> มาดูเสา <laughs> หัวหลุดซะแล้ว <laughs> ไอ้สาวหัวหลุด ดูนี่ครับ การระบายสีครับ โอ้นี่กระต่ายกระต่ายสีเหลือง สีเหลืองเขียวนะครับเนี่ย อือหือ
และนี่คือปลา
ปลาหัวหักนะครับ ปลาอะไรหันมาดูดีดิหันอีกข้างนึงเนี่ย ปลาปักเป้านี่นะมองไม่เห็นเลยเธอ อืมเอาไป เล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือด้วยใช่ไหมเธอ
อ่าฮะ
ที่บ้านเพื่อนๆมีไหมแบบนี้บ้านในบัวระบายสีเล่นตอนกลางคืนเนี่ย สามทุ่มมั่งเลย ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหยังมานั่งระบายสีเล่นอยู่เลยเนี่ยอ้อย
ว้าว
<laughs>
ขาหัก
หักสองรอบเลยเนี่ย ซื้อมาจากไหนนี่เธอ ใครซื้อให้เธอเนี่ย แม่พาไปซื้อเหรอ ซื้อที่ไหน
ฮอกกี้
โอเคอ่ะระบายไปชวนเพื่อนๆมาระบายสีด้วยกันจะได้แบบ สร้างเสริมสมาธิใช่ไหม อ่าแล้วเชิญเพื่อนๆสิ
แล้วเรามามาระบายสีด้วยกันไหม
อืมมีแค่นี้จะพอให้เขาระบายไหมเนี่ย ระบายสีหรืออะไรติดมือเต็มเลยเนี่ย
สี
สีเหรอโอ้โหจะล้างออกไหมเนี่ย
ไม่ออก
โอ้ไม่ออกก็ทำไงล่ะเธอไปโรงเรียนพรุ่งนี้
สี ก็ใช้สบู่ไง
ลูกระบายสีนะครับ แม่ รีดชุดนักเรียนนะครับยังใช้แบบ ยังใช้แบบโบราณอยู่เลยนะครับแม่เขาเนี่ย วางกับพื้น วางกับพื้นรีดนะครับ เสียงทางนี้ร้องร้องเรียก อืม เอาระบายให้มันเสร็จทุกที อืม ไดโนเสาร์สีเขียวแอนเหลือง แล้วก็ตัวเป็นสีม่วง มันใช่เหรอ มันมีด้วยเหรอ โอ้โห แล้วนมนี่กินหมดยังนมอ่ะ
หมดแล้ว
ไหนเขย่าให้ดูสิต้องกินนมก่อนนอนด้วยนะ นี่หมดแล้วโอเค แต่สีนี่มันหืม ดูกระต่ายสีอะไรเนี่ยกระต่ายกระต่ายกับปลาปักเป้านะ กระต่ายสีเหลืองปลาปักกระเป้าสีเขียว โอ้ยคอหลุดอีกแล้ว ต้องซ่อมแล้วเงี้ย เพื่อนเพื่อนนอนยังเนี่ยใบบัวทำร่วงแล้ว อืม อ้าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนก่อนเลยจะเข้าเพื่อนเขาจะเข้านอนแล้วมั้ย อืม ฝากอะไรบ้างไหม
ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะทุกคน
ช่องอะไรของเธอ
ช่างวิวาวิจุคุณแม่
โอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปสีก่อน
โอเคโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย